สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่3เดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราช2567นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะ FC เพิ่นก็ถามเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะแอดก็เลยมาติดตามแนวทางของปู่ให้นะคะพี่น้องคะแล้วก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะชุดคำนวณของปู่เนี่ย เข้าตาเลขอันเลขวิ่งเลขเด่นนะคะพี่น้องคะแต่ว่าจับคู่นี้บ่เข้าแต่ว่างวดที่ผ่านมานะคะความฝันของปู่ที่ครูจันทรเพิ่น มานิมนต์ปู่ไปสวด นะไปสวดศพ3ศพ ใส่ค่ายมา20 บาทนะพี่น้อง FC ทั้งเหนือนะคะ FC ทั้งเหนือกับทางอุบลเพิ่นตีเอามองหันจุดหันนะคะพี่น้องคะที่ปู่แล้วว่า เห็นโล่ง3โล่งแต่ว่ามีศพอยู่ในโล่งนี่2ศพนะคะพี่น้องคะมี3โล่งแต่ว่ามีศพ2ศพแล้วก็อีก FC ท่านหนึ่งนะคะเพิ่นก็ว่าโล่งเป็น4 2โล่งเพิ่นก็ตีเอา44นะคะคนเสียชีวิตเพิ่นก็เลยตี0ใส่ก็เลยเป็น044เพิ่นก็เลยได้ทั้งบนล่างนะคะพี่น้องคะทั้งเหนือกับทั้งอุบลเพิ่นก็โทรมาส่งข่าวปู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวแอดสิให้พ่อแม่พี่น้องมาฟังปู่แล้วเว้านะคะพี่น้องคะเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิหาว่าแอดเว้าเองนะคะพี่น้องแนวทางมื้อนี้ของปู่ยาเทวดานะคะครูจันทรมาให้เม็ดเดียวนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวย456เบิ่งแล้วรวยchannel เบิ่งแล้วรวยมันลานคนตลาดแฟนกับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปู่
เอาแนวทางสิ
มาถามแนวทางล่ะค่ะปู่ FC เพิ่นว่า ตามถามปู่ให้เด้อครูจันทรเรามาเราไปว่าซั่นแม่ค่ะปู่
โอ้ขึ้นละมาอยู่ขึ้น
ค่ะ
ละมาขึ้นแรกพุ่นละ
ค่ะ
ที่10แต่วันที่2นะ
จ้ะ
มื้อนี้วันที่3มาวันที่
มื้อนี้3แล้วค่ะปู่
นี่ละมาแต่พุ่นละอันบ่ว่าไปแต่งานกฐินไปงานกฐินก็เจ้าแต่วันที่2พุ่นนะ
อืมค่ะปู่
แม่ว่าก็ทอดแล้วนี่ทอดแล้วนี่
ค่ะ
ก็เลย บ่ได้ไป บ่ได้คำนวณหยังไว้เลยยังได้เฮ็ดหรือยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยมีแต่ไปก็ไปว่าก็ มาฮอดก็เฮ็ดอาหารหมาป๊อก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 ไปเกียร์หมา
ค่ะ
โยมโตมาก็ตากแบดไว้แบดเสร็จ ก็บ่ได้
ค่ะ
ครับไปนำ
ค่ะ
มันออก44นี่เห็นว่าถ้ามี4นี่มันก็มี44 45 46 47 48 49นี่ออกเป่า44อันเลขสูตรล็อกถูกทุกงวดถูกตลอดปีไหม
ค่ะ แม่นค่ะปู่
32อันบ่ออกแต่ออก32มัน23มันมีแต่23
ค่ะ
32มันมี33 34 35 36 37 38มันสิออกตัวกลับนะ
โอ้เอาปู่คะขน่อยคือได้ยินข่าวว่าอันผู้ใดก่อเพิ่นโทรมาว่าเพิ่น อันฝันของปู่นั่นน่ะอันโล่งอิหยังหั่นน่ะค่ะปู่
โยมเขาเจ้า เวลาซุ่มเชียงใหม่เวลา
ค่ะ
ได้สามตัวเลย
คือได้สามตัวแล้วค่ะปู่
แต่เพิ่นเตียวโล่งสี่เหลี่ยมนะเพิ่นว่า โล่งนี่เป็นสี่เหลี่ยมบ่หลวงปู่นี่เออสี่เหลี่ยมมันหรอกไปที่แรกนี่ ไปนี่ในงานนี่มันคล้ายๆกับว่า คนตายสามศพเพิ่นว่าจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าไปหยาดน้ำหยาดหยังเห็นสองศพแต่โลงมันมีสามศพโลงมีสามโลง
สามโล่ง ค่ะ
ก็ตายไป เห็นอยู่ในโลงสองศพ
แม่นปู่ได้ว่าอยู่เด้ค่ะมื้อนั้นเนาะค่ะปู่
เออสองศพแต่ว่าหันใส่ซอง20 บาทเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
มันก็อยู่ในหันแล้วว่าเยอะก็จะต้องเราว่าแต่ว่า เราว่าคือบ่ตีหาว่าซั่นว่าเรามื้อนี้เราก็ความฝันเราก็มาหาอยู่
ค่ะ
งวดที่ไปมันออกวันหยังไง
เดี๋ยวขน่อยไปเบิ่งข้าวหนึงนะคะปู่
ฮะ
วันเสาร์ค่ะที่สิมาฮอดนี่16นี่วันเสาร์ค่ะ
โอ้วันเสาร์ติ
ค่ะ
วันเสาร์ นี่ละวันเสาร์วันที่16เนาะ
ค่ะ
วันเสาร์วันที่16วันที่16เนี่ยมันเขาก็พูดจนท่อนรู้ว่าวันเสาร์
ครูจันทรเพิ่นมาวางไหนนะคะปู่
วันเสาร์นี่มันมี158เด้อเลขเด่นมันนะ
ค่ะ
เกินเนี่ยเสีย
ค่ะ
ครูจันทรเรา มาจมเราว่าเฮ้ยตะกี้ตะกอนคือยังสลัดคือยังตีเก่งเถอะเนาะว่าซั่น
ค่ะ
มาจมให้มาไปตีเอาแต่30 30ตีไอ้เท่านั้นก็บ่ตีเอาอีกตีวันว่าโลกสาม โลงสามโลง ก็ศพมันไปตายคนตายสามศพว่าซั่น
ค่ะ
เรื่องมีสองศพ วางสินะอยู่ได้หันว่าซั่น
ค่ะ
โลกก็สี่เหลี่ยมว่าซั่นแล้วว่า
โอ้
ตาย
แสดงว่าอันครูจันทรนี่อันโล่งนี่แล้วทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะปู่
ทั้งบนทั้งล่างแล้วเราว่า ขี่ไล่รถบังไว้ซ้ำนี่เจ้าก็ตีว่าเป็นว่าซั่นเราว่าเราก็จมให้
ค่ะ
เราว่าไหม
ค่ะ
โลงสามศอก แต่ว่างวดนี้บัดบ่แม่นโลงนี่บัด
บัดนี้เราว่าจังไดคะงวดนี้ค่ะปู่
เราเอาปลามาไปเฮ็ดกฐินทอดกฐินอยู่ในบ้านเนี่ยกฐินในบ้านเรานี่เนี่ย
ค่ะ
บ้านหนองข้องนี่ล่ะกฐินไหม
ค่ะ
เนี่ยเพิ่นได้ปลาว่า แบบว่าเพิ่นกฐินสามัคคีเพิ่นบ่ได้ฆ่าวัวฆ่าหยังเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเรียกว่าบ่ได้มีหยังก็ไปสินะ เราได้ปลาแล้ว
ค่ะ
เราเฮ็ดหลุมไหม
ค่ะ
หลุมมีหลุมหนึงว่าเราว่าไหม
ค่ะ
ปลากันหาตัวปลาคอ
ค่ะ
เลยถามว่าตีตัวใดผู้จันต้น เจ้าจำเอาเด้อหลุมมีหลุมหนึง หลุมมันเป็นจังไดเนาะ โอ้หลุมมันก็มันม่นแล้วละมันม่นก็ เจ้าตีเอาว่าซั่น
ค่ะ
ไปตัวเดียวว่าซั่นเราว่า เราตี58
58ค่ะ
เจ้าตัวเดียว
58ค่ะปู่
มันเนี่ยมาดังคืนไปคืนมาอยู่นี่มา พิจารณาเบิ่ง หลุมนี่มันหมดศูนย์ ในว่าเตียว015ว่าผู้เตียวไหม
อืมค่ะปู่
015มันออกแปลกๆเป็นสิละเดี๋ยว015หนึ่งมาจากไหนดิหนึ่งกับหลุมหนึ่งไหม
ค่ะปู่
มันมุ่นไหมปลาอยู่หันหาตัวเนี่ย
ค่ะ
ตีได้หันละบัดนี้ตีควบไปได้ตีไปได้หลาย แต่คิดว่าอยู่ว่า ก็แต่เร็วว่าโยมตั้งเที่ยงมาตัวมาวันนอนรู้สึก ผู้ละแสนผู้ละ200,000อยู่ถึงสามตัววะ
ค่ะ
ทั้งล่างทั้งบน ผู้ได้หลายก็ได้หลาย
ค่ะ
หลายอยู่
โอ้เพิ่นฉลาดเนาะค่ะปู่เพิ่นจับจุดเอาเนาะค่ะปู่
กูจะต้อนเราอุบลก็ถืออุบลก็ทั่วมาหลายคนนี่
โอ้ทางอุบลก็ถูกติค่ะปู่
กูจะต้อนนี่นะ
ค่ะ
ออกวันเสาร์นี่ โอ้ยแต่ก็วันเสาร์นี่บ่พลาดแล้ววันเสาร์
ค่ะปู่
วันเสาร์บ่พลาด
คุณจะทำเพิ่นมาคืนเดียวติค่ะปู่คืนต่องวดติค่ะปู่
มาจะขึ้นตองว่ะ
อืมมาขึ้นของก็สิมาคืนเดียวเนาะค่ะปู่
มาขึ้นเดี๋ยวเรา ว่าบุญกฐินเราบุญกฐินเลยโอ้ผมแต่วันที่2
อืมโอ้ทั้งบ้านเราก็บุญกฐินติคะ
สมบัติผู้จัดตัว
ค่ะ
ฐินน่ะ แต่วันที่2พุ่น
ค่ะปู่
ก็เลย โอ้ว่ามันคักเสือเรื่องแล้วฝัน เราเห็นหลุมหลุมหนึ่ง
ค่ะ
หลุมออกปลาก็รุ่น ซ้ำแขนผมเนี่ย
ค่ะปู่
ปลาค่อ เทิงแกงเทิงย่างนะ เราว่าเฮ็ดใส่กัน
ค่ะ
ครับ ใส่จังหันให้พระเพิ่นเนี่ย
ค่ะ
เพิ่นน่ะเพิ่นเดี๋ยวให้คักเด้อว่าซั่น ปลาก็เก็ดเด้ ปลาก็ดีเนาะ
ค่ะปู่
715 นำบ่
เอาเดี๋ยว 715 นะคะปู่ ก็เลยสิเขียนไว้ 715 ค่ะ
715 กับ 015 ล่ะ
ค่ะ
หลุมนี่หลุมมันมุ่นระหว่างอยู่เด้ หลุมมันมุ่น
ค่ะ
แต่ว่าหลุมหนึ่งมีปลาห้าตัวบัด
ค่ะ
เราว่าเนี่ยว่าหลุมหนึ่ง หลุมมันมุ่น
ค่ะ
สิตีว่าเป็นอยู่ติว่าเราบอก หลุมมันมุ่น
ค่ะ
สิมุ่นไปฮอดไส คันบ่มุ่นเป็นศูนย์
<laughs> แม่นอยู่ดอกปู่ ค่ะ มุ่นศูนย์กับศูนย์แหละเนาะค่ะปู่
เออ มันสิไปตัวใดอยู่
ค่ะ
ปลาลงล่างนี่ 58 ล่างอย่างเดียว
ค่ะปู่
เราให้สองตัว เราให้ว่า เราบอกว่าส่ำนั้นว่าสองตัวพอเลย
ค่ะ
เราเน้นเลย เราว่าเราเน้นเลย บอก FC โลด งวดนี้มาแท้ๆ เราว่า
ค่ะ
ปลาอยู่ล่างเนาะ ลงล่างได้ 58
ค่ะปู่
เออ 58 ลงล่าง FC แล้ว กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามละ พิจารณาเบิ่งละมัน
ปู่คะ
ครับ
ปู่คะ ครูจันทรเราฝากบอก FC ว่าจังไดนะคะ
บอก FC ซื้อบนซื้อล่างไว้เนี่ย เนี่ยก็เตียวก็คักเตียวโลด
ค่ะ
ที่ FC เราว่า FC ตีดีกว่าหลวงปู่ว่า
ค่ะ
เก่งกว่าว่าซั่น เดี๋ยวนี้เฒ่าแต่พัดได้รับเงินเดือนนี่ โอ้ย เจ้าเป็นหยังลืมหน้าลืมหลัง
<laughs> ค่ะปู่
ใครยังบ่ไปบิณฑบาตยามมื้อแลงกันนะ
เออ ค่ะปู่
เออ
ครูจันทรเราว่าว่าติค่ะปู่
เออ หลงหน้าหลงหลังเลย
ค่ะ
หลงแล้ว เที่ยก็หลง ตีไปแล้ว เฮ็ดไปแล้ว ลืม โยมโทรมาว่า หลวงปู่ อันน้องแมวตัวไหนเนี่ย จำบ่ได้ บอกไว้จำบ่ได้เลยว่าตัวไหน
ค่ะปู่
เออ หลงหน้าหลงหลังแล้ว
ค่ะ
จ่มให้แล้วว่า หลงหน้าหลงหลัง ลืมหน้าลืมหลังแล้วว่า
ค่ะปู่
แต่ว่ายังใครอยู่ บิณฑบาตก็เก่ง บิณฑบาตกวาดตาดกวาดหยัง ทำวัตรเก่ง
ค่ะ
นั่งสมาธิตี 2 ตื่นขึ้นมาตี
ค่ะ
2มานั่งสมาธิ
ค่ะ
ตอนตี 3เดินจงกรม
ค่ะ
ตี 3แล้วตีฆ้องทำวัตร ออกบิณฑบาตเนี่ยไปงานเพิ่นก็มื้อเช้าไปงานเพิ่นเด้มื้อเช้า
อืมค่ะปู่
สวดพระหุงมื้อเช้า
ค่ะ
เนี่ย แล้วก็ให้ปลานี่ละผู้จันต้น
จ้า
ปลาหลุม ปลาหลุมหลุมหนึ่ง มาว่าปลาหลุมหนึ่ง
ค่ะ
กับที่ตีรถปลาหลุมหนึ่งหลุมมันม่นๆเด้แล้วว่า ปลาหาโต
ค่ะ
ปลาคอมันก็มีเจ็ดนะเนาะ
ค่ะ
ว้าย เอารถละ715
ค่ะปู่
715มากอยู่ ศูนย์นี่ก็มันเป็นศูนย์เนี่ย
ค่ะ
05
ค่ะ
ออกไปจังซี่ละเลขมันสิออกมันต้องออก044ยังออกแม่ไปนั่งสมาธิแหมปู่ไปสะดอกของปู่ลืมมาบอกโยมแหมจังซี่ล่ะลืมยังวะ
<laughs> ค่ะ จังไดค่ะปู่อิหยังก่อค่ะปู่
ปู่ไปสะดอกคองูเขาเฮียนเพิ่นยามมื้อแลงมื้อก่อนมื้อเลขออกพุ่นเนี่ย
โอ้ค่ะ
เมื่อวันที่10ว่าวันที่14ติเหรอ หรือ15 14บ่ปู่ไปสะดอกคอให้เขาเจ้ายามมื้อแลง ไปนั่งสมาธิอยู่เห็นเลข4 2ตัวแล่นรวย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 มา
ค่ะ
ซึ่งอันเฮียนเพิ่นก็ มี ลูกเพิ่นตายผู้สาว
ค่ะ
เรียนหนังสืออยู่เขาคบหัวแต่ตายก็เรียกว่าอีหล่าเอ้ยบ่บอกเลขกูสิบอกแม่มึงเนาะ แม่เขาถือบ่บอกเขาอยู่เด้
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เริ่ม โทรหาโยมเริ่มบอกโยมไง
โอ้ยเนาะเสียดายเนาะค่ะปู่
แล่นมาศูนย์บ่มันศูนย์เนี่ยมันเป็น44 2ตัวแล่นมาบัดนี้เลขทั้งหมดก็044บัด
โอ้เสียดายค่ะปู่
ก็ถึงบ่ได้ถ่ายไว้ซ้ำพุ่นละซึ่ง
ก็เลยลืมว่าติค่ะปู่
ลืมไปลืมไปก็บ่ ไอ้ที่เราบ่ออกมามีมันนี่วะแต่ว่าได้บอกแม่คนนี้เนี่ย
ค่ะ
มนต์อยู่ในเฮียนเพิ่นสิน้ำมนต์ไปสะดอกคอฮ้อนนะ
ค่ะ
เพิ่น ก็เลขออกพุ่นแล้ว
ค่ะปู่
วันที่10 15วะก็แม่นมันออก10มันออก
โอ้มันออกวันที่1ค่ะปู่
มันออกที่1ปู่ก็สิแม่นวันที่31ไปแม่น
ค่ะ
จำบ่แรงไหม
จ้า
แล้วมัน30หรือ31นี่ล่ะจำบ่ได้คือกันนี่สิล่ะจำบ่ได้เลยแต่ว่าระยะ2มื้อนี่ล่ะ
ค่ะ อู้เสียดายเนาะค่ะปู่
เออเสียดายครับบ่ได้ถ่ายของลูกมันเป็นเทียนมนๆน้อยๆแล้วก็มีเลข4เลข4 2ตัวบอกคนนี้เด้
ค่ะ
ที่นั่งสมาธิกับกีฬานั่นมันก็ให้4 4 2ตัวเลียนรวยๆนะ
ค่ะ
ว้ายบ่ดอกว่าแม่บ่ได้ว่า
ลืมคักลืมแน่
ครับเออ
ค่ะ
ที่ก็สิถืออยู่หั่นดอก
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่นก็ถือหลายคนอยู่เพิ่น เตียวไหมโล่งเนาะ
ค่ะ
ครูจันทรนี่โล่งไหม
ค่ะ
ใส่ซอง20 บาท <laughs> เอาแต่ตรงๆไปสั่นล่ะ
ค่ะปู่
เออถ้าจุดจมใหม่ล่ะพวกนี้ก็จะทอด เอาว่าถ้าพัดได้รับเงินเดือนได้รับเงินเดือนแล้วได้ปู่
อ๋อได้เฮาก็สิได้เดือนไหนคะปู่คะ
แต่เดือนมิถุนา19แหมปู่60
อ๋อเริ่มรับเงินเดือนมาแล้วบ่คะปู่
แต่ว่าปู่เฮ็ดแตะกอนพุ่นนี่ล่ะแตะกอนเดือนมิถุนา
อ๋อค่ะค่ะไปลงไว้เขาของก็สิได้มิถุนาเนาะค่ะปู่
เออ
ค่ะ
ได้พอแล้ว
จ้า
ธกสไปเฮ็ด ธนาคารธกสเขาบอกให้ไปเฮ็ดธกสก็
พอดีเวลาค่ะปู่คะให้พรได้ค่ะ
เออให้พร FC เด้อ FC ผู้ ผิดหวังผู้ บ่ถือก็สู้ต่อไปผู้ถือก็ได้ซื้อปลาทู ไม่ได้ใส่หนี
ค่ะ
เออว่ากันมันบ่เข้าขอโทษขออภัยอันสูตรมันบ่เข้า มันก็บามันถือมาหลายงวดเนาะ
แม่นค่ะปู่
เขามาหลายงวดมันก็ มันหลุดแน่นี่ล่ะสูตรมันก็หลุดแน่ ธรรมดาละสูตรเนาะมันก็หลุดว่ากันหลุดอยู่แล้วว่ากันแต่ว่าบ่หลุดได้สามมันมีอยู่สามนี่6
ค่ะ
3 5นี่เนาะ
ค่ะ
ไม่วิ่งนะ
ค่ะ
ตัววิ่งถึงตัวหนึงอยู่
ค่ะ
เมื่อสามมันมีสามนี่ หาใส่มันก็มีอยู่ในหันเราจ้อหัน สี่ก็มีอยู่ล่างพุ่นนี่4 3 4เนาะ
แม่นค่ะปู่
3 4มันก็มี มันมี6 6 3 5 5 3 5 4 3บ่แม่นติ
แม่นค่ะปู่
มันก็เข้าอยู่เด้วิ่ง
ค่ะ
เขาทั้งสองตัวทั้งตัวกันทั้งตัวเด่นเนี่ย
ค่ะ
มัน เสียก็เขาว่าสองตัวเสียเขา ว่าตัวหนึงเป็นสี่ละ สูตรเป็นสี่ละสูตร
ค่ะ
ว่าสูตร หกตัวนี่2 3นี่มันก็ออกล่างหมดแล้ว
ค่ะ
ข้ามเลยมันข้าม มันข้าม มันโดดข้ามไปเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีคนสุขความเจริญเด้อสู่ต่อไป แบบที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเลย แอดมินหมุนแล้วรวยเสียโอ้คนเลย channel ละมือเลยมันลาดคนตลาดมันนั่น กดไลค์กดแชร์คน สู่ต่อไป
ค่ะ
วันที่16เนาะ
16พฤศจิกายนค่ะปู่
วันเสาร์เนี่ยเนาะ
ค่ะปู่
ว่าวันเสาร์นี่ปู่ไปเบิ่งแล้วว่ากัน
ค่ะ ไปค่ะปู่คะ
แอดมินเดินทางปลอดภัยอาชีพก็อายุ มีอายุยืน บ่มีโรคมีภัยสุขทุกคน ให้มีสุขังพลังสุขทุกคนเด้อสุขทุกคนเนาะแอดมินก็เดินทางให้เขาเจริญพร
ค่ะ ขอบคุณปู่ค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
พรเจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ ครูจันทรมาบอกเม็ดเดียวคือ 58 นะคะ พี่น้องคะ 58 ค่ะ บัดนี้ปู่ลาวมาตีเพิ่มนะคะ มาแปลเพิ่มเป็น 015 กับ 715 นะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ พี่น้องคะ จั่งใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ